เด็กคนไหนที่ทำประกัน MSIG ไม่ได้บ้างนะครับผมนะหนึ่งก็คือเด็กที่กำลังป่วยอยู่นอนอยู่ในโรงพยาบาลเลยครับผมอันที่สองคือน้องที่มีแบบเป็นเด็กพิเศษเนาะเป็นเด็กพิเศษเนี่ยทำไม่ได้เลยนะครับผมอันที่สามคือน้องๆที่เขาเรียกว่าอะไรมีโรคประจำตัวหัวใจรั่วนะครับผมเนาะหรือว่าเป็นโรค ที่ยังต้องรักษาอยู่ทุกท่านยังกินยาต้องรักษาต้องมี follow up อยู่เนี่ยนี่อย่างเงี้ยทำไม่ได้เลยนะแต่ว่าเด็กๆที่ป่วย อาร์ เอส วี มาแล้วนะปัจจุบันนี้ไม่มีติดตามประกันแล้วทำได้เลยครับทุกท่านครับผมร่างกายยังอืดแข็งแรงอยู่แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งป่วยแล้วณปัจจุบันนี้ไม่ได้ follow up แล้วหายขาดแล้วเนี่ยทำประกันได้เลยนะทำเสร็จปุ๊บมีพ้นระยะรอคอยสิบห้าวันวันที่สิบหกกลับมาเป็น อาร์ เอส วี อีกเคลม อาร์ เอส วี ได้ไหมได้นะทุกท่านเพราะอะไรครับผมเนาะเพราะว่าเราไม่มีเว้นโรคทุกท่านครับขอแค่วันทำเนี่ยนะไม่ป่วยไม่มี ความผิดปกติทางด้านร่างกายนะโรคอะไรที่คุณเคยป่วยมาลูกเคยป่วยมาทั้งหมดนะครับผมเนาะเราไม่ได้สนใจเลยเราสนใจแค่ว่าหลังจากพ้นระยะรอคอยสิบห้าวันวันที่สิบหกเนี่ยเราจะคุ้มครองแค่ห้าโรคฮิตเท่านั้นนะครับผม อาร์ เอส วี มือเท้าปากไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกอีสุกอีใสห้าโรคผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกได้หมดแล้วก็อุบัติเหตุก็คุ้มครองด้วยนะครับผม